สวัสดีจ้า มาพบกับช่องครัวบ้านนอกกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพามาทำข้าวต้มแบบข้าวต้มไม่ผัดนะจ๊ะ ที่มันใส่ถั่วลิสงด้วยนะจ๊ะ ทำแบบ แถวโคราชนี่ละจ้ะ ลองหัดทำเป็นครั้งแรกจ้า จ้าแต่ก่อนอื่นก็เช็ดใบตองก่อนนะจ๊ะ ใบตองที่มันเปื้อนๆฝุ่นนะจ๊ะ เช็ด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 เลยจ้ะ พอเช็ดเสร็จแล้วเราก็เอามะพร้าวมาขูดนะจ๊ะ ขูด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 ไปเลยจ้ะขูดมะพร้าวขูดมะพร้าว เตรียมเอาไว้จ้ะ เตรียมเอาไว้ใส่ในข้าวต้มไม่ผัดนะจ๊ะ ข้าวต้มมัดแบบไม่ผัดนะจ๊ะ ก็ขูดได้กองใหญ่เลยจ้ะ ขูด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  ไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือจ้ะโรยเกลือคลุกไปในมะพร้าวนะจ๊ะ โรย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 ไปจ้ะ แล้วก็คลุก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 จ้ะ คลุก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 ให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ความเค็มมันจะได้แทรกแซงเข้าไปนะจ๊ะ จ้ะเสร็จแล้วเลยเรามาปอกกล้วยกันจ้ะ เป็นกล้วยน้ำว้าจ้ะ ปอกเสร็จ ไว้เต็มจานเลยจ้ะ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งจ้ะ ลูกหนึ่งเอาสองซีกจ้ะ ปอกไปเลยจ้ะ ปอกไปให้เต็มจานเลยจ้ะ จ้ะปอกกล้วยเสร็จแล้วจ้ะ ตอนนี้เราก็จะมาเผาข้าวเหนียวแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวเราแช่ไว้แล้วนะจ้ะ แล้วก็ถั่วลิสงเราก็แช่น้ำไว้แล้วจ้ะ แล้วก็มะพร้าว ตอนนี้เรามาทำการผสมลงไปคลุกๆกันนะจ๊ะ เทถั่วดินลงไปจ้ะ หรือว่าถั่วลิสงอะจ้ะ แล้วก็เคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ใส่ถั่วลิสงไปคลุกเคล้า เสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวที่เราโรยเกลือมาเกี้ยจ้ะ ลงไปคลุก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 เคล้าอะจ้ะ เพื่อที่จะไปห่ออะจ้ะ คลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยจ้า จ้ะเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตัวห่อกันนะจ๊ะ ข้าวเหนียวที่แบบไม่ผัดอะจ้ะ แล้วก็มาห่อจ้ะ ใส่กล้วยไปจ้ะ ห่อไม่ค่อยสวยหรอกจ้ะ แต่ก็พอห่อได้จ้ะ ห่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ห่อไม่ค่อยงามเท่าไหร่จ้ะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่จ้ะ ห่อไปจนเสร็จแล้วจ้ะ แล้วค่อยมามัดทีหลังจ้ะ จ้าตอนนี้เราก็จะมามัด กันเลยนะจ๊ะพอเสร็จแล้วจ้า เราก็จะมามัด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 จ้ามัดให้หมดเลยนะจ๊ะ จ้าเมื่อมัดเสร็จแล้วก็ตั้งน้ำจ้าพอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาข้าวต้มที่เราไม่ได้ผัดอะลงไปต้มจ้าไม่ได้นึ่งนะจ้าต้มเลยจ้าต้มในน้ำเลยจ้า ใส่ไปให้หมดเลยจ้า แต่ใส่เลียงให้น้ำท่วมเลยจ้าแล้วก็ปิดฝาจ้าตอนนี้ก็สุกแล้วจ้า เราก็คีบออกมาจากน้ำจ้าเอามาไว้พักไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำมาจ้า น่ากินมากเลยจ้า เดี๋ยวเรามาแกะลองชิมกันนะจ๊ะ ว่าจะสุดแสนอร่อยขนาดไหนจ้ะ มันมากเลยจ้ะมันมะพร้าวที่เราใส่ไปนะจ๊ะ น่ากินมากๆเลยจ้าเป็นไงจ้าน่ากินสุดๆไปเลยจ้า หัดทำครั้งแรกถือว่าประสบผลสำเร็จนะจ้า คลิปนี้เท่านี้นะจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า